ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ชาวโคราชสุดจะทนค่ะนาทีอิ๊งค์หน้าเหวอเจอมวลชนตะโกนไล่นายกขายชาติค่ะดังกระหึ่มต่อหน้าย่าโมค่ะ ยังเดือดค่ะชาวโคราชสุดจะทนเปิดนาทีนายกอิ๊งค์หน้าเหวอขณะเปิดงานแห่เทียนโคราชเจอมวลชนตะโกนไล่นายกขายชาติดังกระหึ่มต่อหน้าย่าโมค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะเวลา 17:10 น.บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเป็นประธานพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2568 แห่เทียนโคราชศาสตร์ศิลป์ถิ่นย่าโมจัดโดยเทศบาลนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาและภาคีเครือข่ายโดยมีนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะนายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนายเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานายกเทศมนตรีนครราชสีมาตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและก็ประชาชนค่ะซึ่งนางสาวแพทองธารได้กล่าวว่ารู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานแห่เทียนโคราชศาสตร์ศิลป์ถิ่นย่าโมประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2568 เพราะเมืองโคราชเมืองที่เต็มไปด้วยพลังของศิลปวัฒนธรรมและหัวใจของผู้คนที่รักบ้านเกิดได้เห็นพลังของชาวโคราชในการร่วมกันสืบสานและต่อยอดวัฒนธรรมไทยอย่างวิจิตรงดงามและร่วมสมัยค่ะได้รับรายงานว่ามีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 50,000 คนนะแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตของงานและความทุ่มเทของทุกภาคส่วนทั้งยังสามารถรักษาเอกลักษณ์อันทรงคุณค่าของงานไว้ได้อย่างต่อเนื่องค่ะนายกค่ะก็กล่าวบอกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะโคราชเติบโตด้านวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่องจากการทำงานร่วมกันของคนในพื้นที่และก็หน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนและสถาบันการศึกษานำวัฒนธรรมเก่าแก่ที่สืบทอดจากบรรพบุรุษมาผสมผสานกับไอเดียของคนรุ่นใหม่จนเกิดเป็นสิ่งใหม่ๆ เช่นกางเกงแมวโคราช อาร์ตทอย เทศกาลโคราชสตรีทอาร์ต และก็แบรนด์แฟชั่นที่นำผ้าโคราชมาดีไซน์ร่วมสมัยค่ะ ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของโคราชได้อย่างชัดเจนและสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะนอกจากนี้ค่ะยังบอกว่างานแห่เทียนจึงไม่ใช่แค่ประเพณีค่ะแต่เป็นเวทีของความคิดสร้างสรรค์การรวมพลังและการส่งต่อคุณค่าจากรุ่นสู่รุ่นค่ะแล้วก็วัฒนธรรมประเพณีเป็นของคนทุกเจเนอเรชันนะคะเราเดินหน้าเติมสิ่งใหม่แต่ต้องไม่ลืมรากฐานของตัวเองและก็เชื่อมั่นว่าด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายแล้วก็การสนับสนุนจากรัฐบาลวัฒนธรรมที่สวยงามของไทยจะสามารถแปรเปลี่ยนเป็นพลังทางเศรษฐกิจที่มั่นคงและก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศค่ะ ซึ่งก่อนเริ่มงานค่ะก็มีกลุ่มรักชาติชาวนครราชสีมามากกว่า 100 คนค่ะรวมตัวใกล้พื้นที่จัดงานโบกธงชาติพร้อมตะโกนไล่นางสาวแพทองธารให้ลาออกจากตำแหน่งนายกแกนนำประกาศว่าพวกเราชาวโคราชมาด้วยใจรักชาติเพื่อขับไล่นายกที่ขายชาติเป็นนายกไทยแต่หัวใจเขมรใช้ประเทศชาติเป็นตัวประกันคุยกับฮุนเซนนะถ้ามีผู้นำแบบนี้ประเทศจะพังพวกเราจะตายกันหมดนะพร้อมเรียกร้องให้ลาออกนั่นเองค่ะขณะเดียวกันค่ะบริเวณใกล้กันก็มีมวลชนคนเสื้อแดงโคราชค่ะได้เดินทางมาชูป้ายให้กำลังใจค่ะเช่นคนโคราชขอเป็นกำลังใจให้นายกแพทองธารนายกอุ๊งอิ๊งสู้ๆเพื่อไทยหัวใจเพื่อเธอนายกแพทองธารค่ะโดยมวลชนทั้งสองฝ่ายก็ตะโกนโห่ใส่กันท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของเจ้าที่ในพื้นที่ค่ะ
และในช่วงเวลานี้นะคะพวกเราทุกท่านได้รวมตัวกับท่านประธานในพิธีค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณแพทองธารชินวัตร
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ